สวัสดีครับทุกท่านใน channel ขวัญลามาเซียครับพบกันในวันพฤหัสบดีที่ 25 กรกฎาคม 2567 นะครับติดตามข่าวสารของบาร์เซโลนากันวันนี้นะมาช้านิดนึงนะพอดีไม่มีรายการที่ขอบสนามนะครับก็เลยได้นอนตื่นสายหน่อยแต่ว่าข่าวสารที่เก็บมาฝากกันยังครบถ้วนเหมือนเดิมดานี่โอโมครับมีการพูดคุยกับเอเย่นของนักเตะเนี่ยเพิ่มเติมแล้วด้วยแล้วเหมือนจะ ลองยื่นข้อเสนอไปให้กับเอเบไลซิกครับต้นสังกัดเนี่ยเขาพิจารณาแล้วแต่ปรากฏโดนปฏิเสธนะครับเพราะสื่อบอกว่าบาร์ซ่ายื่นไปเนี่ยค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข่าวกันนะส่วนนิโก้วิลเลียมส์นะก็มี ใช้คำว่าเป็นปริศนาธรรมจากเคราร์ดโรเมโลนะครับเมื่อวานนี้ใน stream ของเขาเนี่ยเขาก็แอบบอกใบ้อะไรบางอย่างด้วยนะเดี๋ยวผมมาลง detail ให้นะครับแล้วก็มีหลายคนถามเพราะว่ามันมีนักข่าวบางคนเนี่ยออกมาบอกว่าบรรลุข้อตกลงกันแล้วจริงหรือเปล่านะเดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยนะครับเรื่องอาการบาดเจ็บ อันซูฟาตินะจะทำให้เขาหมดอนาคตกับบาร์ซ่าแล้วหรือยังในมุมมองของฮันซี่ฟลิกผู้จัดการทีมเนี่ยเขาคิดยังไงบ้างนะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมก่อนปรีซีซั่นนะมี2คนนะครับที่อาจจะไม่ได้ไปทัวร์กับทีมด้วยแล้วก็เป็นแข้งคนสำคัญด้วยนะครับผมก็ฝากกดไลค์ครับขอคนละ1ไลค์กดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครยังไม่ได้กด sub นะผมฝากกดด้วยขอบคุณผู้สนับสนุนกับยาปัทวีหมอมีบรรเทาอาการปวดเมื่อยเคล็ดขัดยอกของกล้ามเนื้อจากการออกกำลังกายหรือการทำงานและลดการระคายเคืองจากแมลงกัดต่อยครับวิธีการใช้ฉีดพ่นบริเวณที่ปวดนวดเบาๆครับวันละ 3-4 ครั้งใช้ได้ทุกครั้งเมื่อมีอาการเลยนะครับสั่งซื้อได้ที่แฟนเพจ Facebook Line แอดหรือว่านะเว็บไซต์ของหมอมี Official นะครับผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ด้านล่างนะเพื่อนๆเนี่ยกดลิงก์เข้าไปสั่งซื้อกันได้สะดวกช่องทางไหนจัดได้เลยแต่เยอะอย่าลืมแจ้งโค้ดขวัญลามาเซียเพื่อรับส่วนลดพิเศษนะครับใครที่เป็นสายแต่งมอเตอร์ไซค์กับ NT29 Racing Shop ร้านขายอะไหล่แต่งครับมีให้เลือกมากมายหลากหลายแบบเลยปลอกแฮนด์ปั๊มเบรกแล้วก็อื่นๆนะครับบอกว่ามาจากผมเนี่ยรับส่วนลดพิเศษไปเลย 5-10% จากราคาสินค้านะก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับลิงก์ก็อยู่รวมกันด้านล่างนะจัดได้เลยนะครับเอาเรื่องแรกก่อนเมื่อวานนี้ทีมชาติสเปน U23 หรือว่าชุดโอลิมปิกเนี่ยก็ เก็บชัยชนะเหนืออุซเบกิสถานครับ2-1นะมีแข้งบาร์ซ่าเนี่ยที่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะก็เอริกกาเซียนะกับเปาคูบาซี่นะครับยืนเป็นเซนเตอร์คู่กันแล้วก็มีเฟมินโลเปสนะเล่นเป็นกองกลางนะครับก็ฟอร์มโดยรวมของทุกคนเนี่ยจริงๆก็ถือว่าไม่ได้แย่แต่ว่าคูบาซี่เนี่ยมีกระแสวิจารณ์ด้วยเพราะว่าน้องเนี่ยไปทำเสียจุดโทษนะครับก็เลย โดนเป็นตีเสมอ1-1นะยังโชคดีที่กลับมาได้ประตูชัยนะครับจากเซโคโกเมสนะทำให้สเปนเนี่ยก็เก็บ3แต้มแรกของรอบแบ่งกลุ่มไปได้ก่อนนะครับเพื่อนๆหลายๆคนก็ออกมาปกป้อง นะ บอกว่าจริงๆเนี่ยคูบาซี่ก็ไม่ได้เล่นแย่แต่อาจจะเป็นเพราะว่าโดนใบเหลืองนะตั้งแต่ นาทีที่7นะครับก็เลยทำให้น้องเนี่ยเล่นได้ค่อนข้างยากนะก็เดี๋ยวรอดูนะครับส่งกำลังใจให้นะคือ กำลังทำผลงานได้ดีกับบาร์ซ่าในฤดูกาลก่อนนะครับก็ไม่อยากจะให้ไปเสียผู้เสียคนในบอลโอลิมปิกนะอ่ะก็สู้ๆนะส่วนเฟมินโลเปสก็ถือว่าใช้ได้นะครับกาเซียเองเนี่ยก็เล่นได้ตามมาตรฐานของตัวเอง นะครับอ่ะรอเชียร์กันต่อนะทีนี้มาดูเรื่องของดานี่โอโมครับเมื่อวานนี้ก็มีตัวคลิปนะที่ทางกิกันเตสนะครับสื่อของสเปนนะเขาก็ไปตามเก็บภาพมานะครับเป็นหลักฐานยืนยันว่าเดโก้ครับผู้อำนวยการสโมสรของบาร์ซ่า ได้มีการไปพบปะกับฮวนมาโรเปสแล้วก็แอนดี้บาบรานี่ครับ2เอเย่นส่วนตัวของดานี่โอโม นะครับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะโดยใช้เวลาประชุมเนี่ยนานถึง2ชั่วโมงครึ่งนี่นะครับพอเดินทางมาถึงปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นรถแท็กซี่ไป แล้วก็ไปเจอกับเดโก้นะครับรายละเอียดของการพูดคุยแน่นอนครับนี่คือการพบกันเนี่ยครั้งที่2แล้วนับตั้งแต่จบศึกฟุตบอลยูโรนะเพื่อสอบถามความเป็นไปได้ในการย้ายทีมนะครับฝั่งของไลซิกเนี่ยเขาชัดเจนแม้ว่าค่าฉีกสัญญาจะหมดอายุไปแล้วตั้งแต่วันที่ 20 ที่ผ่านมาแต่ก็พร้อมที่จะรับฟังนะครับพร้อมปล่อยโอโมออกจากทีมนะขอค่าตัวนะใกล้ๆกับค่าฉีกก็คือประมาณสัก60ล้านยูโรนะครับก็คือพร้อมที่จะขายเหมือนกันนะและทีนี้นะครับมีอีกด้านหนึ่งนะจากทาง DRO Sport นะครับอีวานซานอันโตนิโอครับนักข่าวคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าบาร์ซ่า ได้ทำการยื่นนะ first official offer นะครับคือข้อเสนออย่างเป็นทางการครั้งแรกเนี่ยไปให้กับไลซิกแล้วนะครับแต่ว่าเป็นแบบ too low อ่ะคือยื่นไปถูกเขาไม่ได้บอกนะว่าตัวเลขที่บาร์ซ่ายื่นไปเท่าไหร่นะครับแต่เขาบอกแค่ว่าไลซิกเนี่ยทำการปฏิเสธไปเรียบร้อย นะครับยื่นมาปุ๊บเนี่ยปัดเลยเพราะว่ามันถูกเกินไปนะคือถ้าให้ผมเดานะบาร์ซ่าอาจจะแบบลองแยบแยบไปสักครึ่งหนึ่ง 30-40 ล้านยูโรนะคือเป็นผมผมก็ไม่ปล่อยหรอกโอ้โหมึงนะจาก 60 เนี่ยมึงมายื่นแบบถูกๆเนี่ยครับสื่อเขาใช้คำว่า too low นะยื่นไปถูกมากนะก็เลยทำให้ต้องกลับมาคุยกับเอเย่นอีกรอบหนึ่งนะว่าทางฝั่งของไลซิกเนี่ยเขาจะยอมรับที่เท่าไหร่คือไม่จำเป็นจะต้องยื่นเป็นเงินต้นไป 60 เลยนะครับขอแค่เงินต้นบวกโบนัสหรือบวก add-on แล้วเนี่ยมันใกล้เคียงกับตัวเลข 60 ล้านก็เชื่อว่าฝั่งของไลซิกเนี่ยน่าจะยอมตอบรับแล้วก็อีกข้อได้เปรียบหนึ่งนะจนถึงตอนนี้นะครับสื่อเขาใช้คำว่ายังไม่มีทีมไหนที่เข้ามานะในวงล้อมของดิวโอโมเลยแล้วก็ยังไม่มีทีมอื่นที่ดูจะจริงจังเท่ากับบาร์ซ่าแม้แต่ทีมเดียวนะครับคือเราเคยเห็นโอโมเนี่ยโดนจับไปโยงนะกับทีมอย่างแมนซิตี้นะกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ว่า ทีมพวกนี้เหมือนกับเขาก็มีดิวที่เขา จะไปจัดการก่อนนะโอโมเนี่ยยังไม่ใช่แบบตัวเลือกหลักของพวกเขามีแค่บาร์ซ่านี่แหละครับที่เริ่มเปิดฉากกระบวนการพูดคุยกับฝั่งของเอเย่นไปก่อนชาวบ้านเขาแล้ว นะครับคือผมก็จะไม่ใช้คำว่าบาร์ซ่าเป็นทีมเต็งละกันเพราะว่าเรื่องของข้อเสนอมันยังไม่ได้ใกล้เคียงกับ ที่ไลซิกต้องการเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับแต่ผมจะใช้คำว่าบาร์ซ่าเป็นทีมที่ออกสตาร์ทในดีลนี้ก่อนนะส่วนที่ว่าจะปิดได้ไหมจะดึงมาได้หรือเปล่าเนี่ยสื่อก็บอกว่ามันก็อาจจะขึ้นอยู่กับดีลขาออกด้วย นะครับคือนิโก้วิลเลียมส์เป็นกรณีพิเศษที่บาร์ซ่าจะปิดดีลให้ได้โดยไม่ต้องรอขายแต่โอโม่เนี่ยอาจจะต้องรอปล่อยออกก่อนถึงจะเซ็นได้ นะครับอ่ะนี่คือสถานการณ์ล่าสุด นะก็มีการพูดคุยกับเอเย่นเพิ่มเติมแล้วเพื่อหาไอ้ตรงกลางที่มันเหมาะสมที่สุดของทั้งสองสโมสรนะครับ ส่วนนิโก้ ก็จริงๆจะบอกว่า ไม่ได้มีอัปเดตอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ก็เก็บมาฝากหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นดีลใหญ่เป็นดีลที่แฟนๆหลายคนรอคอยนะเราก็อยากจะให้มันเกิดขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่บอกได้จากสื่อนะก็คือนิโก้วิลเลียมส์นะครับเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงของวันหยุด holiday แล้ว ตอนนี้เขากลับมาที่บิลเบา นะกลับมาที่บ้านของเขาที่แคว้นบาสก์แล้ว นะครับอ่ะหลังจากนี้นี่แหละจะเป็นช่วงแห่งการตัดสินแล้วว่านิโก้จะเอายังไงกับอนาคตของตัวเขาเอง บาร์ซ่ายื่นทุกสิ่งทุกอย่างไปให้แล้วนะครับ ข้อเสนอส่วนตัว นะแล้วก็เตรียมเงินค่าฉีกเหลือรอนักเตะ say yes ตอบตกลงเนี่ยดีลมันก็จะเกิดขึ้นทันทีนะส่วนไอ้ข่าวที่บอกว่าบาร์ซ่านะไปบรรลุข้อตกลงสัญญา 5 ปีกับเอเย่นของนิโก้วิลเลียมแล้ว ตอนนี้การเจรจาเนี่ยบรรลุผลสำเร็จนะครับ ก็แหล่งข่าวเนี่ยมาจากนักข่าวที่ชื่อโคเซ่อัลวาเลสฮายาคนนี้เขาเป็นนักข่าวฟรีแลนซ์นะครับ แล้วก็ทำงานให้กับทางสถานีโทรทัศน์เอลชิริกิโตนะระดับความน่าเชื่อถือ คือผมที่ตามมาตลอดนะ ผมก็ไม่ได้อยากไปแบบ discredit เขา ผมอาจจะให้เขาเป็นแบบ tier 3 tier 4นะ คือความน่าเชื่อต่ำมาก น้อยมากจริงๆนะครับเขาก็ถ่ายเป็นแบบคลิปสั้นๆเนี่ยเขาอธิบายเอาไว้ประมาณสัก 3 นาที นะบอกว่ามีการพูดคุยกันแล้วนะครับเอเย่นของฝั่งนิโก้เนี่ยก็ ตอบรับนะสัญญาค่าเหนื่อยที่บาร์ซ่ายื่นเข้าไปให้ ตอนนี้เนี่ยก็เหลือแค่ให้นิโก้นะเป็นคนตรวจสอบ เอกสารต่างๆ แล้วก็เรื่องของ detail นะที่เขาจะได้รับด้วยนะทุกอย่างมันก็จะปิดดีลกันนะเมื่อวานก็เห็นแบบหลายๆสื่อไปตีข่าวกันโบ้งบ้างโบ้งบ้างเลยอ่ะเอาเป็นว่านะครับต้องฟังหูไว้หูก่อนนะส่วน เคราร์ดโรเมโรนะครับก็เมื่อวานนอกเหนือจากดีลของดานิโอโมนะกับดีลของเปาวิกตอร์แล้วเดี๋ยวมีข่าวนะ นิโก้วิลเลียมส์ โรเมโรแทบจะไม่ได้พูดถึงเลย นะครับบอกแค่ว่าสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์สำคัญเหมือนกับทุกๆ ครั้งนะแต่สิ่งหนึ่งที่เขาทำในเชิงสัญลักษณ์นะครับคือเขาก็ถือว่าเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์คนหนึ่งเหมือนกันแต่แหล่งข่าวของเขาเนี่ยหลังๆนะครับ ได้รับความ คำชื่นชมนะมีความแม่นยำคือมันมีช่วงหนึ่งที่เขาสูญเสียเครดิตไป นะคือตอนนั้นเนี่ยเขาไปเล่นข่าวที่มันหวือหวามากเกินไปหน่อยนะจนแบบไปลดความแม่นยำนะโดนกระแสวิจารณ์แต่หลังๆเขาเริ่มกลับมาได้นะครับมาอยู่ในเส้นทางตัวเองถามว่าภาพนี้คืออะไรอ่ะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะครับคือผมก็เปิด stream ของเขาดูแต่ว่าด้วยการที่ผมก็ฟังสเปนได้ไม่ออกอะนะครับแต่เราอาศัยเน้นแบบผมก็เปิด AI ช่วยฟังไปด้วยในบางท่อนใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงท้ายๆก่อนที่เขาจะลง stream เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นคือเขาเนี่ยเอากระดาษใบหนึ่ง นะครับขึ้นมาแล้วเขียนเป็นลายเซ็นเขา นะแล้วก็ลงวันที่เอาไว้ วันที่24เดือน7เวลา สองทุ่มสี่สิบห้า ก็คือเมื่อวานนี้ นะแล้วเขาก็พูดกับแฟนๆที่เข้าไปรับชมบอกว่า ด้วยความที่ ตัวผมเนี่ยนะเคารพ นิโก้วิลเลียมส์ผมก็เลยยังไม่สามารถ บอกอะไรกับพวกคุณได้ ผมมีข้อมูล นะแต่ผมต้องให้เกียรตินิโก้เพราะว่าเขาเนี่ยไม่อยากโดนกระแสจากสื่อกดดัน เรื่องของการย้ายทีมนะผมให้เกียรตินิโก้ผมไม่ขอพูดละกันแต่ผมจะ ลงใบเนี้ยผมเซ็นลายเซ็นเอาไว้เลยว่าเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ย ผมจะกลับมาบอกพวกคุณว่า เรื่องที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ยมันคือเรื่องอะไร นะครับ แล้วเขาก็เอาไอ้กระดาษใบเนี้ย เอาไปใส่ไว้ในเสื้อของบาร์ซ่า เนี่ย นะครับในสตูของเขาเนี่ยเขาเอาไปใส่เอาไว้ไปหย่อนเอาไว้ นะคือแหล่งข่าวเขาก็ไปตีความกันนะครับว่าเอ้ยหรือจริงๆแล้วเนี่ยโรเมโรรู้ข่าวมาแล้วว่าบาร์ซ่าจะปิดดีลนิโก้ได้ แต่เขายังไม่พูดไม่รู้อาจจะด้วยปัจจัยอะไรต่างๆเนี่ย นะครับเราก็ไม่ทราบได้ นะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ อีกทฤษฎีหนึ่งอันนี้ต้องกรองหน่อยนะครับมาจากทางมาก้า นะเป็นสื่อสเปนอีกเจ้าหนึ่งเนี่ยเขาก็ออกมาบอกว่ามันมีจุดเชื่อมโยงอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือเรื่องของไนกี้ นะครับ แอตเลติกบิลเบาเนี่ยใช้เสื้อของ New Balance นะแต่ว่าสัญญาส่วนตัวของนิโก้เนี่ยเขาเป็นไนกี้นะครับซึ่งบาร์ซ่าเนี่ยก็กำลังพยายามนะที่จะบรรลุข้อตกลงกับไนกี้เกี่ยวกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ นะไนกี้เนี่ยอาจจะมีการสนับสนุนให้บาร์ซ่าเซ็นในดีลนี้ครับเพื่อที่จะเอานิโก้มาเหมือนกับเป็นตัวชูโรงในแบรนด์ของพวกเขาเพราะทั้งฝั่งคู่แข่งเรอัลมาดริดเนี่ยมีเอ็มบัปเป้มีวีนีซุสจูเนียร์ทั้งคู่ไม่ได้ใช้ไนกี้ นะครับแล้วก็เสื้อแข่งของมาดริดเนี่ยก็เป็น Adidas ด้วยนะเป็นคู่แข่งทางการตลาดไนกี้อยากจะได้คนเนี่ยมาเป็นตัวชูโรง นะในแบรนด์ของพวกเขาเองนะครับก็เลย นะเล็งมาที่นิโก้นี่แหละนี่คือทฤษฎีสมคบคิดนะผมมองว่าถามว่ามันเกี่ยวไหมมัน ก็มองข้ามไม่ได้แต่มันก็ไม่ได้ใช่แบบ ทั้งหมด นะครับอ่ะ รอต่อไปยังไม่มีดิวขาเข้าดิวแรก นะส่วนข่าวกับเปเชเงียบไปแล้วนะครับกระแสมาแค่วันเดียวนะที่บอกว่าเปเชจะเข้ามาร่วมวงด้วยแต่ไปไปมามาเนี่ยเหมือนกับนิโก้ไม่ใช่ priority ของพวกเขานะก็ทำให้แฟนๆบาร์ซ่าสบายใจได้อีกเปลาะหนึ่ง นะคนที่เซ็นเข้ามาแล้วนะครับแต่ก็ต้องนับว่าเป็นการเซ็นเข้าทีมสำรองนะเปาวิกตอร์นะครับก็เป็นไปตามข่าวที่รายงานเมื่อวานเลยนะบาร์ซ่าครับใช้ออปชั่นในการเซ็นถาวร นะดึงมาจากจีโรนา ค่าตัวเนี่ย 2.7 ล้านยูโร แล้วก็มี sell on clause นะถ้าเกิดขายก่อน 2025 ต้องแบ่งส่วนแบ่ง 50% ถ้าขายหลังปี 2025 ต้องแบ่งส่วนแบ่ง 30% ให้กับทางฝั่งของจีโรนาอายุ 22 ปีนะครับก็ไม่แน่ถ้าเกิดปล่อย วิกตอร์โรเก้เราอาจจะเห็นเปาวิกตอร์นะขึ้นมาเป็น backup ให้กับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ก็ได้เพราะว่าฟอร์มในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับยิงแต่หลัก 20 ประตูเหมือนกัน นะปล่อยวิกตอร์ ดันวิกตอร์ขึ้นมา นะครับอันซูฟาติครับบาดเจ็บที่เท้าขวาระหว่างการฝึกซ้อมนะก็ไม่รู้ว่าไปเจ็บอีท่าไหนนะครับผมก็ระยะเวลาในการพักเนี่ยนะสื่ออย่าง คาบีมิเกลของ DRWO Ars นะครับบอกว่าน่าจะต้องพัก นะอยู่ในช่วงระหว่าง 3 ถึง 6 สัปดาห์ นะก็เกือบ อย่างน้อยๆก็ประมาณอาจจะ 1 เดือนนะก็เท่ากับว่า นะครับทำให้ฟาติจะไม่ได้เดินทางไปปรีซีซั่นกับบาร์ซ่าที่สหรัฐอเมริกา โอ้โหคือถือว่าส่งผล เสียหายเลยนะเพราะว่านี่คือช่วงที่ฟาติจะได้เรียกความมั่นใจ นะครับแล้วก็ซื้อใจ ผู้จัดการทีมคนใหม่อย่างฮันซี่ฟลิกเพื่อที่เขาเนี่ยจะได้อยู่กับทีมต่อไปแต่พอไม่ได้ปรีซีซั่นแบบนี้เนี่ยหลายคนก็ตั้งคำถามว่า จะทำให้ฟาติหมดอนาคตแล้วหรือไม่ฟาบริโซโรมาโน่นะครับนักข่าวคนดังเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงๆฟลิกกับสตาฟของบาร์ซ่าเนี่ยนะ happy กับ performance นะฟอร์มในการฝึกซ้อมแล้วก็เรื่องของ ทัศนคติของฟาติมากๆนะแต่ก็แอบเสียดายที่น้องเนี่ยบาดเจ็บ นะครับซวย นะก็ขอให้หายไวๆแล้วกัน นะครับอย่างน้อยอ่ะในเกมโจนกัมเปโทฟี่อ่ะ นะที่จะเจอกับโมนาโกกลับมาให้ได้นะได้ลงเล่นแบบเคาะสนิมสักนิดนึงก็ยังดี นะครับอ่ะแล้วก็แฟรงกี้เดยองนะครับก็ส่อแววว่าอาจจะไม่ได้ไปปรีซีซั่นที่อเมริกาเหมือนกันนะเพราะว่าอาการบาดเจ็บเนี่ยยังไม่ได้หายดีสมบูรณ์นะนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ แปลกใจนะบอกจะหายจะหายมานานแล้วนะครับแต่ก็ไม่หายสักทีในขณะที่กาบีเนี่ยมันยังมี2มุมนะครับมุมหนึ่งก็บอกว่ากาบีอาจจะไปกับทีมด้วยแต่ไม่ได้เล่นนะไปฝึกซ้อมนะไปอยู่กับทีมเหมือนกับที่เขา ไปกับทีมชาติสเปนนั่นแหละ นะครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยเขากลับมาซ้อมกับลูกบอลได้ถือว่าใกล้ที่จะกลับมาแล้วนะครับก็ทีมแพทย์ของบาร์ซ่าเนี่ยตั้งเป้าเอาไว้นะว่าเราน่าจะได้เห็นกาบีในสนามแบบจริงๆจังๆแบบลงเล่นเลยเนี่ยน่าจะเป็นช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน นะครับก็อาจจะพักอีกอย่าง น้อยๆ 2-3 เดือนเลย นะครับถามว่าทำไมถึงนานเพราะว่าอาการบาดเจ็บ ACL นะมันต้องพักให้มันมั่นใจมากที่สุดอะว่ามันจะกลับมาแล้วไม่บาดเจ็บซ้ำไม่อย่างนั้นมันก็จะเป็นผลเสียกับตัวของนักเตะเองนะครับ ปิดท้ายที่เกียวมองลองเล่ครับก็บาร์ซ่าอยู่ระหว่างการ พูดคุยเพื่อยกเลิกสัญญานะโอ้โหทุกปีก็ไม่ยอมยกเลิกนะไม่รู้เป็นอะไร นะครับตอนนี้เนี่ยมี2ทีมนะมี AC มิลานกับเบซิกตัสนะครับที่ สนใจในตัวของลองเล่อยู่นะดูแล้วก็ไม่ได้น่าจะไม่ได้ไปต่อทีมอยู่แล้ว นะครับอ่ะนี่คือข่าวสารที่เก็บมาฝากกันนะข่าวอาจจะสั้นหน่อยนะครับเพราะว่าวันนี้ก็ข่าวมีประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมสปอนเซอร์ทุกๆเจ้านะครับทั้งยาปัทวีหมอมีแล้วก็นะ NT29 Racing Shop ขายอะไหล่แต่งมอเตอร์ไซค์นะส่วนอีกหนึ่งทางเลือกนะครับเว็บดูฟุตบอลนะดูบอลสดทุกนัดไม่มีสะดุดนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่างรวมเอาไว้ในที่เดียวกันนะฝากเพื่อนๆด้วยนะครับวันนี้เราไปก่อนนะครับไว้เจอกันครับสวัสดีครับ